ก่อนอื่นเลยครับ ผมต้องขออธิบายกับเพื่อนๆก่อนว่า อาชีพ Magician หรือ mage นั้นจะโจมตีด้วย skill เวทเป็นหลัก และพลังเวทของอาชีพนี้จะโจมตี skill เป็นธาตุ skill ธาตุไฟและ skill ธาตุน้ำ เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับว่าสายอาชีพนี้จะให้เราเลือกเล่นได้อยู่ 2 สาย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาแนะนำสายอาชีพ mage ทั้ง 2 สายกันครับ ว่าสายไหนควรอัพ skill ยังไง อัพ status อะไรบ้าง แนวทางการเล่นเป็นยังไง แต่ละสายของ mage นั้นมีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้าง ครบจบในคลิปเดียวครับผม เรามาเริ่มต้นจากการอัพ status กันก่อนดีกว่าครับ ในส่วนการใส่ชุดหรืออาวุธของสายอาชีพนี้ เราจำเป็นต้องอัพค่า status ตามชุด อาชีพ mage ครับจะอัพอยู่ 2 ค่าด้วยกันคือ Intelligence และ Wisdom ให้เราอัพ Int นำตามด้วย Wisdom ครับผม เรามาดูในส่วนการอัพ skill กันบ้างครับ ขอเริ่มต้นจากการอัพ skill เมจไฟก่อนนะครับ skill หลักๆที่ mage ไฟจำเป็นต้องใช้คือ skill Fireball เป็น skill โยนไม้ขีดไฟโจมตีศัตรู อัพพอให้เป็นทางผ่านเพื่อที่เราจะไปอัพ skill Mega Fireball ตอนที่เรามีเลเวล 18 skill นี้ผมแนะนำให้อัพแค่ทางผ่านก็พอครับ แต้มเหลือๆ ค่อยกลับมาอัพทีหลัง เมื่อเพื่อนมีเลเวล 41 เพื่อนๆจะสามารถอัพ skill Fire Strike skill นี้อัพเต็มเลยยิ่งดีครับ เพราะเป็น skill ที่รุนแรง สามารถปิด monster ภายใน skill นี้ skill เดียวเลยครับผม ต่อมาเมื่อเพื่อนมีเลเวล 65 เพื่อนๆจะสามารถอัพ skill Mega Fire Strike skill นี้จะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นจาก skill ที่แล้ว ทั้ง skill Fire Strike และ skill Mega Fire Strike cooldown ค่อนข้างนาน 2 skill นี้อัพให้เต็มเลยยิ่งดีครับ skill หลักๆของ mage ไฟที่ต้องใช้คือ Mega Fireball Fire Strike และ Mega Fire Strike ใช้เพียง 3 skill นี้ก็พอแล้วครับสำหรับการเก็บเลเวล ส่วน skill Fire Storm Hellburn และ skill Meteor 3 skill นี้จะเป็น skill โจมตีหมู่ ส่วนตัวผมไม่แนะนำให้อัพนะครับ เพราะความแรง skill ค่อนข้างเบา และ cooldown ก็ค่อนข้างนานครับผม ส่วน passive skill ของสายนี้ก็จะมี Mana Shield skill นี้จะสร้างโล่ mana ให้กับตัวของเรา เวลาเราโดน monster โจมตีจะเสีย AP แทน HP สมมุติว่าเพื่อนๆอัพ skill นี้เต็ม ความสามารถของ skill นี้จะอยู่ที่ 50%ถ้าหากเพื่อนๆโดน monster หรือผู้เล่นโจมตี 100 หน่วย จะเสีย AP 50 และ HP 50 นั่นเองครับ skill Staff Booster ไม่มีอะไรมากครับสำหรับ skill นี้ก็แค่ blink ไปยังพื้นที่ที่เราเลือกคล้ายๆ skill Flicker ในเกม ROV นั่นเองครับ ทั้ง skill Mana Shield และ skill Staff Booster สามารถอัพได้ทั้ง mage ไฟและ mage น้ำเลยนะครับ skill Fire Master เป็น skill ติดตัว skill นี้จะเพิ่มความแรงให้กับ skill ไฟ ย้ำนะครับ เฉพาะ skill ไฟ ไม่มีผลกับสกิลน้ำสกิล Immolation สกิลนี้ก็เป็นสกิลติดตัวเหมือนกันครับ เมื่อเราใช้สกิลไฟใส่ศัตรู ไม่ว่าจะเป็น monster หรือผู้เล่น จะสามารถทำให้ศัตรูมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้ ย้ำนะครับว่ามีโอกาสติดสถานะเผาไหม้ เรามาดูสายอาชีพเมจน้ำกันบ้างดีกว่าครับ เมจน้ำครับจะมีค่า damage ที่เบากว่าเมจไฟ หากนำสกิล Fireball และ Frost Ball มาเทียบกันเมื่ออัพเต็ม Fireball จะมีความแรงอยู่ที่ 240%ส่วน Frost Ball จะมีความแรงอยู่ที่ 210%เรามาดูสกิลแต่ละสกิลของเมจน้ำกันบ้างดีกว่าครับสกิล Frost Ball สามารถอัพได้ตอนเลเวล 10 อัพแค่ทางผ่านพอครับ แล้วเราไปอัพสกิล Mega Frost Ball ตอนที่เรามีเลเวล 20 สกิลนี้แนะนำให้อัพเต็มเลยครับผม เพราะต้องใช้สกิลนี้หากินอีกนานครับ และเมื่อเพื่อนมีเลเวล 41 เพื่อนๆจะสามารถอัพสกิล Ice Cube ได้ จะอัพเต็มเลยก็ได้ หรือจะอัพแค่พอใช้ไปก่อนก็ได้ แล้วเก็บแต้มสกิลไปอัพสกิล Mana Shield สกิล Flicker หรือ Staff Booster นั่นเองครับ แต้มเหลือๆ ค่อยกลับมาอัพให้เต็มภายหลัง ก็ได้เหมือนกันครับผม สกิล Mega Frost Ball และสกิล Ice Cube 2สกิลนี่แหละครับ ใช้หากินได้ยาวๆ ยันเปลี่ยนคลาสส่วนสกิล passive ของเมจน้ำก็จะเป็น Ice Master ซึ่งเราจะอัพได้ตอนที่เรามีเลเวล 80 สกิลนี้ทำให้สกิลของเมจน้ำของเราลด cooldown ลงตามเลเวลของสกิล หากเราอัพสกิลนี้จนเต็มสกิล Mega Frost Ball และสกิล Ice Cube แทบจะไม่มี cooldown เลยก็ว่าได้ครับ ส่วนสกิล Freeze สกิลนี้เมื่อเราใช้กับศัตรูไม่ว่าจะเป็น monster หรือผู้เล่นครับ ก็จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ slow หรือทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวช้าลงนั่นเองครับ สกิลหลักๆที่เมจน้ำต้องใช้ก็จะมี Mega Frost Ball Ice Cube แล้วก็ passive skill แค่นี้ละครับ ส่วนสกิล Mega Ice Cube เอาไว้อัพภายหลัง หลังจากที่เรามีแต้มสกิลเหลือๆ เพราะสกิลเมจน้ำจะมีสกิล Mega Ice Cube นี่แหละครับ cooldown นานที่สุด ส่วนสกิล Ice Drill สกิล Freeze ที่เป็นสกิลโจมตี สกิล Blizzard 3สกิลนี้จะเป็นสกิลหมู่ ใครที่เล่นเมจน้ำส่วนตัวผมไม่แนะนำให้อัพเลยครับ เพราะจะเปลืองแต้มสกิลเปล่าๆ ข้อดีของสายอาชีพเมจครับ คือระยะโจมตีที่ไกล สามารถปิดมอนได้เร็ว และมีธาตุไฟและธาตุน้ำตั้งแต่ต้นเกม ข้อดีของเมจไฟคือสามารถปิดมอนได้ไวภายในไม่กี่สกิล ส่วนข้อดีของเมจน้ำสกิล cooldown ไว ไม่ต้องใช้สกิลอะไรเยอะมากมาย ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเก็บเลเวล monster จะตายไปก่อน ก่อนที่ monster จะเข้ามาถึงตัวเราทำให้เราไม่เปลืองยา HP แถมมี skill Mana Shield ทำให้อาชีพนี้ประหยัดในเรื่องการใช้ potion HP มาก ข้อเสียของสายอาชีพนี้ครับ คือตัวมันเองที่บาง และต้องใช้ skill ในการต่อสู้อยู่ตลอดทำให้เปลือง AP เป็นอย่างมาก อย่างที่บอกครับว่า skill ของสายอาชีพ mage นี้เป็น skill ธาตุทำให้เวลาเก็บเลเวลกับ monster ค่อนข้างมีอย่างจำกัด เช่นหากเราเล่น mage ไฟ ก็จะเก็บเลเวลกับ monster ที่เป็นธาตุเหล็กหรือธาตุไม้ หากใช้ skill ไฟไปตี monster ธาตุไฟ หรือธาตุน้ำ จะทำให้เราตี monster เบาลงทำให้ศักยภาพในการเก็บเลเวลของเราช้าลง นี่ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างของสายอาชีพนี้ครับคำแนะนำในการเล่นสายอาชีพนี้ช่วงแรกควรเล่น mage ไฟไปก่อน หรือจะเล่นควบคู่กับ mage น้ำก็ได้ครับ เพราะ monster ช่วงแรกๆส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีธาตุอัพพวก skill Fireball Mega Fireball และก็ Frost Ball Mega Frost Ball อัพอย่างละครึ่งครึ่งไม่ต้องอัพให้เต็ม เมื่อเพื่อนมีเลเวลสักประมาณ 65-80 ค่อยเลือกอีกทีว่าจะเล่นสายไหน หากใครที่เล่นไฟก็อัพ skill Fire Master หากใครที่เล่นน้ำก็อัพ skill Ice Master แล้วก็เอาแต้ม skill ที่เหลือไปลงกับ skill สายนั้นๆ ข้อควรระวังของสายอาชีพนี้อีกอย่างคือ ภายในเกม Seal Online ครับจะมี monster ธาตุเวทมนต์อยู่ ไม่ว่าเราจะใช้ skill ธาตุอะไรก็ตาม จะตี monster ธาตุนี้เบาลงถึง 50%อันนี้ก็ควรระวังด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวมานั้น เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง หากข้อมูลที่ผมนำเสนอไปผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไง ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ หากใครดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมหลิวและช่อง RGT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ